อเมริกากับแคนาดา เรื่องของนมกับไม้เนื้ออ่อน ดูเหมือนว่าสหรัฐกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามการค้ากับแคนาดา เพื่อนบ้านชาวเหนือได้เริ่มยิงกระสุนนัดแรกในสงครามทางการค้าครั้งนี้ ด้วยการตบภาษีใส่หน้าผลิตภัณฑ์นมของอเมริกา ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการกรองนม ช่วยให้ผู้ผลิตนมสัญชาติอเมริกัน สามารถส่งออกนม ชีส และโยเกิร์ตไปยังประเทศแคนาดาได้ ในขณะที่ก็สามารถหลีกเลี่ยงภาษีนมซึ่งสูงลิบลิ่วทว่าแคนาดาได้ประกาศอุดช่องโหว่ดังกล่าวซะแล้ว ส่งผลกระทบต่อชาวฟาร์มนมในสหรัฐอย่างรุนแรง รัฐบาลของท่านทรัมป์รับมืออย่างแรงไม่แพ้กันเลยแฮะ ด้วยการประกาศการวางแผนขึ้นภาษีไม้เนื้ออ่อนที่นำเข้ามาจากแคนาดาถึง20%แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าการส่งออกไม้เนื้ออ่อนที่มีมูลค่าถึง 5.8 พันล้านเหรียญน่ะ มันสำคัญต่อแคนาดาขนาดไหน ไม่รู้ท่านทรัมป์จะทำยังไงต่อไปในการประกาศความเป็นบอสที่แท้จริงของทวีปอเมริกาเหนือ ส่งทหารเข้าไป หรือสร้างกำแพง แต่ดูจากเท่าที่ผ่านมา คงอาจจะสร้างกำแพงละมั้ง แล้วก็ให้แคนาดาเป็นคนออกเงินไง แบบนี้บอสพอไหม